รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการของวัดพืชอุดมอยู่อาตมาพระธิการสมบูรณ์สิริปุญโญซึ่งยืนอยู่หน้า พระอสุรินทราหูทรงธรรมเป็นราหูขาวเป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นเทพที่ใจดีมีเมตตาและเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์คนเราต้องบางครั้งต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพดาฟ้าดินที่มีฤทธิ์ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องเป็นผู้ที่มีบุญกุศลอยู่ก่อนแล้วจึงจะขอสิ่งต่างๆได้เราต้องทำบุญไว้เป็นคนดีมีความประพฤติดีก่อน แล้วจึงจะขอพรจากให้ทวยเทพเทวาทั้งหลายช่วยได้นี่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสำคัญของวัดพืชอุดมวัดพืชอุดมมีวิหารพระเจ้าเปิดโลกแห่งแรกแห่งเดียวเพื่อเมืองไทย ที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบหกสิบปีแล้ว สภาพของวิหารพระเจ้าเปิดโลกซึ่งแสดงนรกสวรรค์มี light and sound มีแสงเสียงสีให้ท่านได้ชมนั้น ก็มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะ น้ำท่วมใหญ่ในปีนี้เนี่ย ในยามค่ำคืน ได้ท่วมจนท่วมจนมิดนรกทำให้อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับ แสงเสียงสีเหล่านั้นนะชำรุดเสียหายจนหมดสิ้นตั้งสามสิบกว่าตู้ต้องรอการบูรณะ นอกจากนี้เราก็จะมีการสร้างองค์พญายมราชองค์ใหม่ ซึ่งมีความสูงสองเมตรพญายมราชนั้นเป็นเทพเจ้าผู้พิพากษาความดีความชั่วของคนที่หลังจากตายไปสู่นรกแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างพญามัจจุราชองค์ใหม่ แทนองค์เก่าก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันบูรณะสร้างวิหารพระเจ้าเปิดโลกให้มีสภาพเท่าที่สามารถจะดำเนินดำเนินการสร้างให้ดีเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นธรรมะ สอนแก่ญาติโยมทั้งหลายให้ระมัดระวังในการกระทำต่างๆเพราะทุกการกระทำนั้นมีผลมีผลทั้งสิ้นทำดีไปสู่สวรรค์ทำชั่วไปลงนรกเป็นเปรตอสุรกายนั่นเองวัดพืชอุดมนั้นได้ได้แสดงสัญลักษณ์นี้ให้พี่น้องได้ชมมาเป็นเวลานานหกสิบปีปัจจุบันนี้มีคนเก่าๆที่เมื่อก่อนเคยมากับพ่อแม่ยามเด็กๆกลับมาดูเอาลูกหลานมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือนใจในสมัยที่เขาเหล่านั้นยามเด็กๆพ่อแม่เคยพามาเมื่อเขาโตขึ้นมาเป็นพ่อแม่แล้วก็นำลูกหลานมาเยี่ยมชมเพื่อศึกษา ความรู้เกี่ยวกับผลแห่งกรรมเตือนจิตเตือนใจให้ลูกหลานนั้นระมัดระวังในความประพฤตินั่นเองเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันเพื่อบูรณะนรกสวรรค์วัดมีกิจกรรมพิเศษวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ทางวัดจะได้ทอดกฐินเพื่อหารายได้มาสมทบทุนสร้างนรกสวรรค์เท่าที่จะสามารถจะทำได้เพราะนั้นขอเชิญชวนท่านผู้ชมรายการนี้มาทำบุญในวันที่ ยี่สิบสาม อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันทอดกฐินท่านผู้ชมรายการของวัดพืชอยู่นี้ ได้ชมแล้วมีจิตศรัทธาก็ขอเชิญชวนนะจ๊ะมาร่วมกันทำบุญ บูรณะนรกสวรรค์ซึ่งเป็น ปูชนียวัตถุแห่งแห่งแรกแห่งเดียวของเมืองไทยนะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็จะว่าได้ที่มีวิหารพระเจ้าเปิดโลกแล้วก็แสดงนรกสวรรค์จนครบถ้วนเพื่อเตือนใจคนทั้งหลาย เป็นการนำธรรมะมาเผยแผ่ธรรมะในคัมภีร์มาเผยแผ่ให้เห็นด้วยตาเรียกว่า ธรรมะทัศนศึกษานั่นเองซึ่งเข้าใจง่ายดูง่าย เพราะนั้นขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาร่วมทำบุญในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมวันปิยะพอดีซึ่งท่านสามารถศึกษาเส้นทางมาได้โดยโดย Google นะจ๊ะมาทางถนนลำลูกกาก็ได้มาทางหนองจอกก็ได้นะจ๊ะอานิสงส์ของการทำบุญการทานเนี่ยทำ จะทำให้ ได้อานิสงส์ของการ มีมีการทอดผ้ากฐินเนี่ย เราก็จะมีวรรณะผิวพรรณส่องใสแล้วก็ได้มีจตุปัจจัยมาร่วมบูรณะซ่อมแซมวัด ก็เป็นการทนุบำรุงศาสนาโดยโดยตรงอีกด้วย ในโอกาสที่ท่านชมรายการนี้อยู่ อาตมาขอตั้งจิตอธิษฐานให้พรท่านทั้งหลายที่ชมรายการและมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้รับ บุญกุศลอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขนะจ๊ะประกอบกิจการใดก็ให้ประสบความสำเร็จมุ่งมั่นสิ่งใดก็ให้สำเร็จจงทุกประการเทอญมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะจ๊ะ